สวัสดีครับนะ้านๆะลอกที่ผมใช้ตกปลาเชโดนะครับจะเป็นไดว่าลอก7.1นะครับได้ว่าตัวนี้ซาลามันด้าน,นะครับตัวนี้ svtw 1 3 0 h นะครับมุนขวานะครับตัวนี้ผมใช้ลอกนะครับลอกลอกอยู่ที่7.1นะครับน้ำหนักของลอกนะครับ1 9 0กรัมเบรกนะครับอยู่5กิโลลูกปืน7นะครับ7เนี่ยครับอัดใยตามนี้นะครับตามตารางที่เขาบอกนะครับ สีแดงนะครับลอกตัวนี้ได้ว่าตัวนี้ผมได้มาจากทิกต o อกช่วงลดราคาตัวนี้ราคาปกติมัน6กหกหกพันสามแต่ว่าผมได้แค่สี่พันกว่าบาทนะครับสลอกมือหนึ่งนะครับตัวนี้ลอกมือหนึ่งแล้วที่นี่คันครับคันจะเป็นได้ว่าอะไรเนี่ยมันอ่านว่ายังไงเนี่ย Excelent c m e n t บ อืมอันปิดอันถูก,กสร้างเถอะตอนนี้นะครับจะเป็นเวทเวทสิบยี่สิบนะครับเอ้ยสิบสิบสิบยี่ห้านะครับเวทตัวนี้สิบยี่ห้าความยาวหกจุดเจ็ดนะครับตัวนี้ที่ผมใช้